เปลือกหนา พวก มันก็จะมีสติกเกอร์ติดเนาะแบบถ้าเป็น import โอเคเขาใช้ตัวช่วยนะคะมีด ดูสิจะสู้ pink ปกติเราจะกินตัวนั้นนะ pink อะ Kisses สักอย่างอะเออ อันนั้นน่ะอร่อย มาก อร่อยมาก เหมือนกินส้มโอที่อร่อย เออ แบบ texture คือส้มโอเลยอะหมายถึงตัว เนื้อมันข้างใน คล้ายแบบส้มโอสีชมพูอะ แต่ อร่อยกว่าเยอะมาก เอออร่อยจริงๆทุกคนต้องไปลองนะ ปอกก็ไม่ค่อยเป็นหรอกถ้าเป็นแบบ ต้องใช้มีดเนี่ย ดูแบบไม่ชำนาญสักเท่าไหร่ เพราะว่าส้มมันไม่ควรจะปอกยากไหม กินยากแล้วก็ไม่เอาละไม่กินละอะไรแบบนี้ มันเราชอบกินส้มเลย อดทนแกะ <laughs> ถ้าไม่อร่อยก็จะไม่เอาอะแบบเสียเวลาแกะใช่ไหม เฮ้ยเลอะเทอะหมดเลยอะ เปลือกหนากินยาก หลับก่อนพอดีอะ <laughs> โอเค น้ำลายไหลแล้ว <laughs> โอ้ย โอเค เลอะเทอะนะเนี่ยทุกคน เป็นส้มที่กินแล้วเลอะเทอะนะคะ <laughs> มัน ไอตรงเนี้ยมันบางมาก มันก็เลย มันเวลาเราแกะแยกเป็นกลีบเป็นชิ้นเนี่ยมันยากไง มันบางมันติดแล้วมันก็จะขาด อ่ะ ชิมเหรอว่าเป็นยังไง ตี 1:40แล้วเนี่ย อ่ะ เลอะเทอะดี คล้ายส้มโอ เสียงขนุนไล่แมว อร่อย แต่ สู้ pink ไม่ได้ pink pink ขึ้นรูปให้อีก สู้ไม่ได้ อันนั้นให้ number one no หนึ่ง no หนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยคน ให้ no สอง number สองให้สองนะคะ โอเคเลย อร่อยมาก แต่ให้ลองจาก pink นะคะ pink อร่อยกว่า มันจะส้มฝรั่งมันจะแบบ ลูกเบ้อเร่อแล้ว texture ข้างในมันจะมีความคล้ายส้มโออะทุกคน เป็นส้มที่คล้ายส้มโอ แต่อร่อยกว่ามาก หมาข้างบ้าน เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงขนุนนะ อร่อยจริงๆ ฉ่ำ เขาบอกว่าอะไร หวานอมเปรี้ยว ใช่มีความเปรี้ยวคนมีความเปรี้ยว แต่เป็นเปรี้ยวที่อร่อยอะ หวาน หวานนำ เปรี้ยวรองลง หวานนำนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำแบบ เยอะ อร่อยอะ สรุป อร่อยนะคะ ไปลอง มีความกรอบด้วยนะ นิดเปลือกจะ เนี่ย มีความ บาง เขาเรียกอะไร ใยมันเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย มันบางมากนะคะ แล้ว เวลาดึงออกจากกันมันยาก มันก็เลยเลอะเทอะนะคะทุกคน แต่ความอร่อยคือ โนสอง โนสอง ตรงเนี้ยมันบาง เขาเรียกอะไรอันเนี้ย เนี่ย เวลาแกะมันเลอะเลยทุกคนแบบ มันติดกันมากๆ ปกติถ้าเป็น ส้มปกติใช่ไหม มันก็จะแยกออกมาง่ายเป็นชิ้นเป็นชิ้น แต่ส้มอันเนี้ย พันธุ์อะไรเนี่ย มันไม่บอกพันธุ์ว่าพันธุ์อะไร แต่เป็นยี่ห้อมั้งอันเนี้ย Nifty Navel มันเป็นยี่ห้อ ช่างมันเถอะ อ่ะ <laughs> อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง สุดท้ายแล้วกัน เราไปนอนอาบน้ำนอนนะคะ กรอบ มีความกรอบด้วยนะ กรุบกรุบ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง เพลิน กินแล้วก็เพลินนะคะ เนี่ยมันเลอะเทอะมาก มัน พูดถึง ความอร่อยให้ อร่อยจริง แต่ความเลอะเทอะ <laughs> มันต้อง เราว่ามันน่าจะใช้มีดตัดแบบครึ่งนึง ผ่าครึ่งอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปล้างมือ อาบน้ำ โอเคค่ะ กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนดีกว่านะคะ มือเลอะเทอะมาก ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คืนนี้ก็อิ่มมาก ราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night คลิปต่อไปเราอาจจะทำร้องเพลงนะคะ แบบจริงจัง แบบมีดนตรีอะไรแบบนี้ คอยดูอีก หลายเดือน <laughs> เราเคยบอกว่าร้องแบบจริงจังหลายครั้งมาก แล้วเราก็ไม่ทำสักทีนะคะ อาจจะเต้นก็ได้ อาจจะเต้นก็ได้ คอยดูนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีสาระอะไรมากมายนะคะ ก็มาพูดคุยซะมากกว่า เมาท์มอยนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
สุกี้แห้งรอบดึกนะคะทุกคน น่ากินเปล่า